กองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบกรมทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอลับแลผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาบ้านด่านแม่คำมันหมู่ที่ห้าตำบลด่านแม่คำมันอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนด่านแม่คำมันร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม ที่โรงเรียนด่านแม่คำมันตำบลด่านแม่คำมันอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายศิวัฒน์ฟูบินนายอำเภอลับแลเป็นประธานในพิธีโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า ห้าร้อย คน นาคาข้ารถดำรายงาน